เอาเดี๋ยวผมก็กราบสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ ตอนอยู่ในเกม Batman Arkham Knight นะครับ ก็ สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาอะไรอะไม่ได้แคสนานแล้วอะแบทแมนอะ เรา ว่าไงดี ไปตรงนู้นก่อน ไปแก้โคนพูดของมันวะ วันนี้ผมจะพามาอัดผู้ร้ายเล่นๆนะครับ เดี๋ยวลองสแกนดูก่อนดิ โอเค ไปวันนี้โอเค ตรงสูงๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ เราลงไปทางนี้ดีกว่า อันนี้ผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะ ขอโทษด้วย ตรงนี้มีไม่กี่คน ถ้าจะสู้ก็น่าจะไม่กี่คนหรอกนะ โดดไป ลงมา โอเค กลัวหมดเลยครับ มีคนเดียว มานี่ได้เราอะ ที่เหลือวิ่งหมดเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยลงไปเอาผู้ร้ายแบบ ผีเผลอแล้วกัน โอเค ไป ฮึบ
They said there was an army out there. They really meant it.
ดึงขึ้นมา ตรงนั้นมีหลายคนนะ เดี๋ยว ลงมาตรงนี้ จัดอัดซะก่อนเลยมา ไม่คิดว่ามันจะ หักกระดูกทิ้งซะ รุนแรงมากครับแบทแมน โอเคครับ แทบไม่เสียเลือดเลยก็ว่าได้ครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปข้างบนนู้น จอดไหมนะ จอดไหมจอดลงนะ ผมลงนะ นี่ไง กอดอกไอ้หนุ่ม อุ้ยโดนเลย ใจเย็นดิหนุ่ม ปั้ง เรียบร้อยครับ ขึ้นไปข้างบน โอเค โอเค ดีดตัวขึ้นไป พวกนี้
Now, I've seen a couple of prison riots
อัดผู้ร้ายเล่นๆนะเว้ย คลิปนี้อัดผู้ร้ายเล่นๆ โอเค มันอยู่ข้างล่างใช่ปะ เราก้มดูกัน ใช่ เอาครับ ตรงไหนดีวะ เฮ้ย มันเห็น เปิดก่อนเลย รับหมัด รับหมัด ฟาด ตั้มชายโครงเรียบร้อยครับ โอเคเดี๋ยวเรา ดีขึ้นไปบนนู้นมับ ดึงไป
I thought Arkham City was fun, but this is another level.
โอ้ยตรงนู้นเหรอ บินขึ้นไปสูงๆ อยู่ตรงนู้นได้ดิ ตรงนู้นใช่ไหม
I heard that punk Nightwing's in town. Batman must be desperate.
แต่เราไปดูกันมันมี กี่คนวะนะ
I've seen that kid fight.
นับดูกัน
He can handle himself. Give me a break.
ไปปัตตะแรงไปสำรวจดู เฟียบเฟียบไม่มีกี่คน โอเค เก็บข้อมูลเรียบร้อย มีคนมีอาวุธไหมไม่มี เดี๋ยวเราเก็บไอ้สามตัวนี้ก่อนเลย
Look out! It's the Bat! Look out! Batman's here!
นี่ไง เล่นมาข้างหลัง อุ้ย นี่ไง เรียบร้อยหักกระดูกทิ้งซะ สองคน มา ต้องคือเป็นว่าเป็นผู้ร้ายเหรอ มีไหม มีตำรวจฮอ ไป ปล่อยตัวลง เดี๋ยวเรา ไอคน นี้
Two-Face ain't forgetting what the Bat did to him in the courthouse. He wants payback.
ไม่ เห็น
I want to be there.
เรียบร้อย เสยต่อยเข้าไปเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราไปตรงนู้น เก็บไปไล่ครับไล่เก็บเล่นๆครับผมคลิปนี้ไม่ได้มีทำภารกิจอะไรนะ โอเคเดี๋ยวเราข้างหลังใช่ปะ มันไม่เห็นจริงเหรอ นี่ไงฉลาดครับฉลาดครับยิงซะเลยนี่ไงนี่ไงห้าวเหรอนี่หรอนี่หรอยิงซะเลย มันต้องออกแรงครับเหนื่อยฟรีๆครับ อะไร โอเคมีตรงไหนอีกไหม อุ้ยยะอายะนี่ไงเจอแล้วผู้ร้ายเหรอเจอรถกูไม่ได้ปะ นี่ ลงมา นี่ไงเทสบัตร โยนทิ้ง โหสุดลูกตา เล่นอย่างนี้หรอได้ดิ มาสัตว์ได้ บักละครับ มานี่ดิมึงอะ ชนหรอ อ้าว เพชรบัตรปังนี่ไง ชนเหรอเราอะ เฮ้ยมันจะชน ขึ้นไปข้างบนครับ ผมขอก็ปรับมุมกล้องก่อนนะเว้ย อยากจะปรับมุมกล้องซะเหลือเกิน ไม่ใช่ อันนี้ศูนย์เนี่ยอยากปรับแบบนี้ อันนี้เป็นโลโก้แบ็คปิดไป อันนี้คืออะไรให้ภาพมันสว่าง อันนี้เป็น 50แล้วกัน มันไม่ได้อะครับมันปรับไม่ได้
You seen it? Bat's got all kinds of bling on that car, man.
ไปทางนู้น โอเค นี่ไงเปิดก่อนเลยแบบ นี่ไง นี่ไงมาแล้วครับนี่ไงครับเขาเรียกว่าฉลาดไว้ก่อนไง แบทแมนเป็นฉลาดเว้ยลงมาอัดผู้ร้ายแล้วก็โดนยิงไงตามระเบียบนี่ไง เขาเรียกว่าฉลาดครับเกครับเข้ามา ไข่แข็งไว้ดินุ่ม
I got a score to settle with that
ฉลาดครับฉลาดครับไล่ยิงครับไล่ยิง
Blüdhaven in a body bag.
นี่ไงไล่ยิง ดูดิเหลือกี่คนตายห้าหมด พุ่งขึ้นไป ไปครับโอ้โหอยู่ตรงนี้เต็ม เราจะไม่ใช้รถนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะไล่อัดทีละคนดูดิแบทแมนจะไหวเปล่า เราใช้เป็นสโมกควัน อันตรายด้วยครับที่มันถืออยู่อ่ะ โดดลงมา นี่ไงเปิดก่อน มาแล้วครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงกูพูดเล่นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราช่วยตำรวจ นี่ดิ มาดิ นี่ไง มานี่ดิ มานี่ซะ โอเค แบทแมนขึ้น โอ้โหโดนเลยวะ เราก็ มันก็จะตามลงมาเว้ย เปี้ยง มายังมายังมายัง ขึ้นมาข้างบน
Too scared to fight us? Not surprised.
ฉีด ลงไป
Get over here and fight me!
ฉีดตรงนี้ เรียบร้อยโดนแล้วก็มาตรงนี้รอนมา นี่ไงโดน ลงมาด้านล่าง เราจำเป็นที่ต้องใช้ที่ฉีดเว้ย แต่ว่าที่ฉีดที่แวกอะแวกอยู่นี่โอเคฉีดมาตรงนี้ ลงมาไม่กี่ตัวเอง นี่ไงโดนเข้าไป ขึ้นมาข้างบนนี้
How come I never heard of it?
โดนระเบิดไปดิหนุ่ม
I'd have been up for it if the money's as good as they say.
นี่ไง จัดให้จัดให้จัดให้ไอ้หนุ่ม ขึ้นมา ขึ้นมาทัน ใช้เป็นที่ฉีดแล้วกัน อุ้ยอุ้ย <coughs> ฉีดให้กูฉีดก่อนได้ไหมล่ะ นี่ไง ลงมาดิ นี่ไงที่ฉีด ฉีดไปตรงนี้หนึ่งจุด โอเค รอพวกมันมา ย่อ ดึงมาแล้วยังไง หลบได้ลงมาแล้วยังไง มึงตัวเดียวเหรอ เออ แดงแดงแดงรับได้ยาอย่ารับได้ยามาตรงนี้ แตกสองตัวมามึนหนึ่งตัว แผนการครับโคตรฉลาด เอาเป็นที่ฉีดไป ฉีดไปตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งจุด เราแม่จะต้องฉลาดครับ ฮึบ นี่ไงระเบิดไปดิ เข้ามาแบบโง่ๆก็ตายแบบโง่ๆซะมึง มาแล้ว โอ้ วิ่งครับวิ่ง เฮ้ย จับได้มายังไง เฮ้ย ยุ่งจริง ยอมโดนสักทีนึงไปแต่ขอวิ่งแบบฉลาดฉลาดโดนต่อยทีเดียว มา นี่ไงเล่นเล่นซะ นี่ไง รอจังหวะนี้ไงทุกคน ตรงไหนวะ เราไปดูกันอุ้ยตรงนู้น
Blüdhaven. He's gonna get what's coming.
อันนี้คืออะไรอ่ะ มานี่ ขึ้นมาบนนี้ อ่ะมึงไม่รู้อะไรซะแล้ว ขึ้นมาบนนี้ฮึบพับ บังคับ โอ้โหปาหินใส่ผมขึ้นมาอยู่บนนี้ก่อน นี่ไงนี่ไงนี่ไงแอคก่อไอสัตว์แอคก่อแอคก่อแอคก่อ แอคก่อ ดีดเก้าอี้ดีดตัว เฮ้ย อย่าห้าว โอ้ยโดนเลย มันขอฉีดไปตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งเบา ขอเปลี่ยน ขึ้นมาอยู่บนนี้ปุ๊บ ปึ๊บ รัว ว้าโดนต่อย ถอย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 วิ่งวิ่งโอ้โห ผมจะล่อให้พวกมันมานะ โอ้ โดน ผมจริงๆต้องฉีดระเบิดไว้ตรงนี้นะเว้ย ฉีดไว้ ฉีดไว้ประมาณ3ครั้ง ตรงนี้ฉีดหนึ่ง โอเค
I had my mask ready and everything.
มานี้
Man, are you still going on about that? Every year I go out trick-or-treating on Halloween. It's a family tradition.
มานี้
I think your idea of trick-or-treating might be a little different to everyone else's.
เนี่ย <laughs> อย่ามาอุ้มกูอย่าแบทแมนจะต้องฉลาดหน่อยนะครับโอเคเกกันเข้ามา โอเคครับวิ่งวิ่ง เฮ้ยหนีก่อน เฮ้ย โอ้ วิ่ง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 ตามมา ตามมาครับตามมา นี่อ่ะ แล้วก็สุดยอดแห่งการยิงครับเลยครับเป็นไงล่ะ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  ฉลาดไหมแบทแมนโอเคครับเจอกันคลิปหน้า